รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในช่วงนี้นะคะ เราพบกันในช่วงของเมืองไทยน่ารู้เช่นเดิมค่ะ ซึ่งจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยว พร้อมกับสาระที่คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราต้องอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เราเตรียมมาพร้อมให้กับคุณผู้ชมเลย วันนี้มีสาระอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เทศกาลแห่งแสงสว่างเริ่มแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนสัมผัสเสน่ห์แห่งแสงสว่างจากอินเดียสู่ไทย ในงาน Amazing Thailand Grand Diwali Festival สองพันยี่สิบห้า ฉลองยิ่งใหญ่มิตรภาพสองประเทศแน่นแฟ้น ได้รับเกียรติจากนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้บริหารหน่วยงานองค์กรหลายภาคส่วน ร่วมชมความงดงามของแสง สี ศิลปะ และดนตรี ที่ประดับไฟวิจิตรและเทคโนโลยีสื่อผสมตระการตา ยกระดับเวทีวัฒนธรรมสะท้อนมิตรภาพไทยอินเดีย ซึ่งเป็นการจัดงานนอกประเทศอินเดียที่ใหญ่ที่สุด เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ พร้อมตอกย้ำภาพลักษณ์ประเทศไทย ในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวอินเดีย จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ณ ถนนพาหุรัตน์และคลองโอ่งอ่าง กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู พัฒนาแพลตฟอร์ม Amazing Thailand Innovation Gadget รวมนวัตกรรมด้านท่องเที่ยวไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ตั้งเป้ายกระดับคุณภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืน สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่แบบรู้ใจ สนับสนุนผู้ประกอบการทุกระดับให้เข้าถึง และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้อย่างเป็นรูปธรรม
เรามีความร่วมมือกันมานานแล้วนะคะในเรื่องของการให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีนวัตกรรม เราจะมีการเปิดในส่วนของ Amazing Thailand Innovation Gadget ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ Developer คนไทยนะคะได้มาเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะให้ทททเนี่ยไปใช้งานหรือไป upskill reskill ให้กับ Developer ต่างๆ เหล่านี้ พฤติกรรมนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากในส่วนของการทำงานร่วมกับ เอ็น ไอ เอ ค่ะ
ณ เวลานี้ตัว Innovation Thailand Gadget ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มการท่องเที่ยว การ upskill reskill เรื่องของ security ความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่าเมื่อท่านมาใช้ตัว solution application เหล่านี้ท่านใช้ได้อย่างปลอดภัย เป็น innovation ที่เป็น innovation ของประเทศไทย แล้วก็สามารถที่เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆของนักท่องเที่ยวได้
โดยพิธีลงนามมีผู้บริหารระดับสูงจากทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน สะท้อนถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการผลักดันนวัตกรรมให้เป็นพลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืน
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หนุนเกษตรกรภาคใต้ลดต้นทุนสินค้าเกษตรจัดงานธงเขียวราคาประหยัดจังหวัดนครศรีธรรมราชขับเคลื่อนตามนโยบาย Quick Big Win ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนและภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนนำปุ๋ยและยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชจำหน่ายให้พี่น้องเกษตรกรในราคาถูกโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีลดสูงสุดสองร้อยบาทต่อกระสอบระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนครศรีธรรมราชจำกัด
โครงการธงเขียวของเราเนี่ยต้องการที่จะลดปัจจัยการผลิตนะครับให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสกตนะครับลงทะเบียนกับสหกรณ์การเกษตรนะครับได้ลดค่าปัจจัยการผลิตเนี่ยคนละ หนึ่งพัน บาท กระสอบหนึ่งนะครับสองร้อยบาท แล้วก็ได้ทั้งหมด ห้า กระสอบ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการลดยาปราบศัตรูพืชอีก ห้าสิบ บาทต่อชิ้น เราอยากที่จะให้พี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยอย่างเต็มที่นะครับลดค่าปัจจัยการผลิตให้พี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
กระทรวงพาณิชย์มุ่งขยายผลต่อเนื่องเพื่อภาคเกษตรไทยปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวทุกภาคทั่วไทยสสส องค์กรสร้างสรรค์การส่งเสริมสุขภาพที่ดีของคนไทยจัดงานประกาศและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะโครงการ HealthTech X to the Future ค้นหาและบ่มเพาะนวัตกรรมดิจิทัลด้านสุขภาพที่สามารถสร้างผลลัพธ์จริงต่อกลุ่มเปราะบางและขยายผลได้ในเชิงสังคมและธุรกิจอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิด To the Future เพราะอนาคตของสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากวันนี้
เราจะเป็นคนช่วยสานฝันไปร่วมทำเรื่องราวดีๆให้กับประเทศ คนไทยอีกหลายล้านคนรอพวกเราอยู่ แล้วป่วยเร็วมาก เจ็บเร็วมาก เราต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยแซงความเร็วของการเจ็บป่วย ปัญหาสุขภาพไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาล แต่อยู่ในบ้านของเรา อยู่ในชุมชนของเรา เพราะฉะนั้นความสำเร็จในสองวันนี้ขอชักชวนพวกเราร่วมไปกับสสเปลี่ยนประเทศทำให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี
ภายในงานแสดงผลงานนวัตกรรมของผู้ร่วมโครงการผลงานจากรุ่นพี่ HealthTech X Season วัน รับฟังความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งสสส พร้อมหนุนการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ตอบโจทย์สังคมไทยกระทรวงพาณิชย์เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องจัดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมยกทัพสินค้าราคาประหยัดลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายให้พี่น้องชาวสุรินทร์และอีก หก จังหวัดชายแดนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าและเชื่อมโยงสินค้าเกษตรเซตสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดสุรินทร์เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดนอีกด้วย
ต้องขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในที่ได้จัดโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้เลือกซื้อสินค้าที่ราคาประหยัดและมีคุณภาพ รวมทั้งเป็นสินค้าในแนวพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ผลิตกลุ่มโอท็อปต่างๆให้ได้มีรายได้มากขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีรถโมบายไปในพื้นที่ของอำเภอปราสาทอำเภอสังขะอำเภอพนมดงรักด้วยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาที่สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาหรือสวนใหม่ของพวกเรานะครับที่จะได้เลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดและมีคุณภาพ
กระทรวงพาณิชย์เร่งขับเคลื่อนภารกิจให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็วภายใต้หลักร่วมมือโปร่งใสประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
สำหรับสาระที่นำมาฝากให้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เราพบกันทางททบห้านะคะ กับรายการวิถีธรรมวิถีไทย เวลาประมาณ หกนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ